แสดงวิธีหาผลลบ เก้าสิบเจ็ด ลบ หกสิบสาม วิธีทำบรรทัดแรก ตัวตั้ง เก้าสิบเจ็ด ตัวลบ หกสิบสาม ตั้งหลักเลขให้ตรงกันนะคะ หลักหน่วย ตรงหลักหน่วย หลักสิบ ตรงหลักสิบ ทำการลบหลักหน่วย เจ็ด ลบ สาม สามแล้วนับให้ถึงเจ็ด ชูเพิ่มขึ้นมาทีละหนึ่งนิ้ว สามแล้วต่อไป สี่ ห้า หก เจ็ด ได้เท่าไหร่คะ ได้สี่ เจ็ด ลบ สาม เหลือ สี่ ทำการลบหลักสิบ เก้า ลบ หก หกแล้วนับให้ถึงเก้า ชูเพิ่มขึ้นมาทีละหนึ่งนิ้ว หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า ได้เท่าไหร่คะ ได้สาม ได้สามสิบสี่ เก้าสิบเจ็ด ลบ หกสิบสาม ตอบ สามสิบสี่